Bet 10 บาทต้องมาแล้วแหละนะครับผม เราแบบว่ามีกำไรแล้วนะฮะก็เพิ่ม bet หน่อยนะฮะ จะได้แบบว่าจ่ายเยอะหน่อยนะครับผม bet น้อยก็จ่ายไม่ค่อยเยอะหรอกนะฮะบางทีโบ๊ะบ้ากันไปครับผม5คูณ100เนี่ยครับผมดู500 บาท เอาแล้วครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบักหยองพาปั่นนะคนดูนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกม Fortune Dragon นะครับผมก็มาดูนะฮะทุน316 บาทนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมดูก็ไปลุยกันเลยนะครับผมนะฮะไม่พูดเยอะนะคนดูเจ็บคอนะครับผมดูไปนะคนดู มายังไงครับผม ตามสเต็ปนะชิวๆนะคนดู ได้ไม่ได้ต้องดูที่หน้าเกมแล้วแหละนะครับผมมาถ้วยทองนะครับผม เสียดายไม่มีคูณโอ้ยแล้วดอกนี้มาดิคนดูโอ้โหไอ้ช่า ของแท้ครับผมคนดู แล้วมันของแท้ไงคนดู150 บาทครับรางวัลก้อนโต เอาอีกยังไงโบนัสเกมมันต้องมาแล้วเฮ้ยไอ้ช่า คนดูของแท้ เอาจริงดิ โอ้โห มาแล้วนะครับผมดูช็อตนี้ ลืมๆเลยครับผมดู189 บาทโอ้โหเย็ดแค่ มาเลยนะครับผมดู สวยเพื่อนสวยคูณ12ไปหนึ่งทีโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับผมดูโอ้โหกำไรรัวจัด โอ้โหแค่1 นาทีนะครับผมตอนนี้900แล้วอะคนดู แต่กำไรอยู่ที่600นะไม่รวมทุนคนดูโอ้โห โคตรโหดโคตรปังโคตรอันตรายนะครับผมดูสำหรับเกมใหม่นะคนดูนะฮะ สวยๆกันเลยนี่ครับผม โบบาไปอีกครับผมดูแล้วจังหวะนี้ยังไง สวยบนสวย125 บาทนะครับผม มา bet 10 บาทต้องมาแล้วแหละนะครับผม เราแบบว่ามีกำไรแล้วนะฮะก็เพิ่ม bet หน่อยนะฮะ จะได้แบบว่าจ่ายเยอะหน่อยนะครับผม bet น้อยก็จ่ายไม่ค่อยเยอะหรอกนะฮะบางทีโบ๊ะบ้ากันไปครับผม5คูณ100เนี่ยครับผมดู500 บาท เอาแล้วครับผม1,500พี่ว่าไงนะคนดู bet 30ต้องมาจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละโอ้โหสวยเลยคนดู bet 30ด้วย มาดิแค่นั้นแหละนะครับผมท่านผู้ชมเปิดแรกมาก่อนเลยครับผมคูณ6สวยเพื่อสวย เอาไปอีกบึ้มหนึ่งไป ตัวจ่ายไม่มี ไม่สวยเลยนะครับผมแล้วคูณ20ไปด้วยคุณดูโบ๊ะบาจัดเลยนะฮะแล้ว bet แพงด้วย bet 30 720 บาทครับผมดอกนี้ อีก3หมุนนะฮะ คูณ22ไป โหรวยอีกแล้ว โอ้วันนี้รับกำไรเต็มๆเลยอ่ะก็ดู สวยจัดไป 3,000 แล้ววันนี้ โบบาอีกไปหุย คูณ15ด้วยคุณดูมาดิ 1,200 ลืมๆเลยดิ ยังไงครับผมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับผมท่านผู้ชม ปิดท้ายกันไปสวยๆ 2,900 นะครับผมดูเต็มมากคุณดูโอ้โหรัวจัด จังหวะเราเปลี่ยน bet พอดีนะฮะคุณดู มา bet 10 บาทเหมือนเดิมนะฮะตาม step ครับผม มา รัวๆจัดรัวๆจัด รัวๆจัดคนดูเป็นไง step มั่วนิ่มผมอะ <laughs> ของแท้ของแท้นะคนดู แล้วจังหวะนี้ยังไงโบนัสมาอีกแล้วหรอคนดูเฮ้ย สวยจัดครับผม โอ้โห มันเวอร์ไปแล้วนะครับผมวันนี้ มาดิเปิดแรกคุณไปเลย12โอ้ย ไม่ได้หนาไม่ได้หนาคนดูอย่างนี้นะฮะคนดูโอ้โห ถ้าจะรัวขนาดนี้นะครับผมมาดู โอ้ย ครึ่งหมื่นไปแล้วนะอีก300โอเคครับผมสวยเนี่ยฮะก็ดู80 บาท ไม่ได้หนาไม่ได้หนาคนดูโอ้โห มาอีก200ครับผม เดี๋ยวถ้าจบโบนัสเกมนี้ก็พอเลยละกันนะครับผมดูก็โคตรของโคตรคุ้มแล้วนะสำหรับวันนี้นะทุนแค่300 บาทนะครับผมก็ถือว่าได้กำไรแบบ เน้นๆเลยนะวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยนะครับผมดูสวัสดีครับ